Alright สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ เราจะมาเล่น Minecraft หนุ่มใน Super Minecraft ในมินิเกมชื่อว่า Hunger Games Hunger Games Dirt Hunger Games Dirt โอเค โอเค alright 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 เอ่อซอสซอสซอสมีไหมซอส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 ไม่เอาซีอิ๊วซอสไม่ใช่ไม่ใช่ซอสไม่ใช่ซีอิ๊วเดี๋ยวไม่มีผมไม่มีอะไรเลยโอเค เยี่ยมไปเลยครับผมมันมีของที่โคตรล้ำค่าเลยนะท่านผู้ชมครับมัน โอ้ยเซ็งเหลือเกิน ปวดหัวเลย นะไป dirt dirt come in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  โอเคโอเคโอเคฟึบ โอ้โห โอเคชุดโอ้เยี่ยมใส่ไปเลยย่า โอ้โหแหลก โอเค โอ้ธนูโอเคเยี่ยมไปเลยอ่ะ อืมมีอะไรอีกไหม มีอะไรหรือเปล่าโอเคโอ้ได้ได้นี่มาแล้วฮะท่านผู้ชม เยี่ยมไปเลย อืม เข็มทิศเข็มทิศเข็มทิศครับเข็มทิศเข็มทิศอ๋อโอ้แหลก โอ้ crap crap ไปดูซิตรงนี้มีใครมายังไม่มีโอเค เอ่ออืม โอเคเยี่ยม มีอุปกรณ์แค่นี้เองอะอุปกรณ์โอ้นี่มัน damage เท่าไหร่ damage สามโอเยี่ยมเลยโอ้มันมันแรงเหลือเกินนะฮะท่านผู้ชม โอเค ผมว่า คิวกันโอ้โหสุดยอดเลยอะ โอเค ข้างบนเหรอ ไม่มั้ง ไม่มั้ง อยู่ไหนเอ่ย ด้านบนแน่เลยฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ด้านบนปะไม่ไม่ใช่ด้านบนแน่นอน เนี่ยไม่มีวะแล้วไม่ใช่ด้านบนแน่นอนนั่นเนี่ย อืม ไม่มีใครเลยอะ ว้าว Hello dirt เป็นไหนหมดวะ กูต้องมาฟาร์มตรงนี้เลยเนี่ยอืม โอเคเรามาฟาร์มของแถวๆนี้ดีกว่าฮะ โอเคโอ้โอหิว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหมือนเหมือนเจอคนเดี๋ยว เจอหรือเปล่าไม่รู้ เจอหรือเปล่าไม่รู้ อืม อืม อืมมีกล่อง โอเคมีกล่องเราไปเอากล่อง เจงกิตโอ้โห สติ๊ก อืม เอ่อขนมปัง โอเคเยี่ยม นี่อะไรเอากางเกงทองกูก็มีแล้วนี่หว่า โอเคน้ำน้ำน้ำ ไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำซุปซุป มีลมด้วยมีลมขออภัยมีลมไม่ไม่พี่ไม่มีที่กองกองลมไง โอ้ชุดโซ่ชุดโซ่เรามีแล้วนี่หว่า คุกกี้ อืม เดี๋ยวนะไม่มีไอ้ค่าอีกแล้วมันทำไมมัน คลิปนี้มันมันฟาร์มของไม่ได้ฆ่าเลยวะ รู้สึกไม่ไม่นี่เลยฮะไม่มันเลยนะ alright ไปดีกว่าข้างบนด้านบน ด้านบนปุ๊บลงล่างเลยเดี๋ยว supply drop drop ตรงนี้แน่นอนฮะไม่ต้องห่วง หรือเปล่าดูอีกทีก่อน ก่อนนาวันนา โอเค ดูสิ ไม่มีเลย Hello someone here อืม ตรงนู้นเลยวะ ไกลอยู่เหมือนกันนะเออ alright มีคนอยู่ด้านมีคนตามมา โอเค alright โอ้โห Hello dude <laughs> surprise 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 dude yeah nice shot nice shot เลยฮะ โอเค โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ dude oh I'm sorry I'm sorry you win nope nope I'm win I'm win โอเคโหอีกร้อยกว่าน่าจะไกลฮะ ตุ่ม เกิดเป็นโกโก้ครัน ทูตุ้มข้าวสาลี และปรุงเกิดเป็นโกโก้ครัน alright โอเค เยี่ยมเลย กางเกงรองเท้า nice โอเค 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 ดุด ดุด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  อืมแปดสิบกว่า เยี่ยมไปเลย มันก็กำลังมาหาเราชัวร์เลยฮะ นั่นไง นั่นไง กำลังมาหาจริงๆด้วย อืม มาดิ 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 dirt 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 surprise โอเค อีกร้อยกว่า โอ้ ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไปหาที่ enchant ก่อนไหม หรือว่าไปเลย <laughs> ไปเลยดีกว่า ไปเลยดีกว่า อืม ไกลอยู่นะ ขึ้นไป โอ้ enchant อยู่ใต้ล่าง ล็อบบี้สามสี่ โอเค bye อืม โอ้โห ใจเด็ดมากฮะ บอกไว้เลย โอเค คนนั้นมาแล้วว่ะ ฮัลโหล โอ้โห ตัว เอาไปไรโอ้โหหมากูจะตายห่าแล้ว ฮัลโหล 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 Hey dude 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 อือหืออือหืออือหือ ฮัลโหล โอ้โอ้ โอ้ อือหืออือหือเฮ้ยเออ โอ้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 ยโอ้ยอื้อหือเฮ้ยอื้อหือไอ้สอง มึงจะโหดไปไหน อ้าเหลือหัวใจเดียว Oh my god yeah nice ก็ต้อง ขอกราบขอบคุณเลยนะครับผมสำหรับ โอ้ย สวัสดีฮะ เอาไม่ใช่นะครับผมก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบกดไลค์ชอบมากกด sub สำหรับวันนี้แน่นอนครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยมันมันดิ้นกระชา โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยกดไลค์ โอเค บาย